กล้าไปถอนกล้าน่ะ
ม
ถ้าเจ้าไปถอนเอากล้าเจ้าของก็ไปถอนนำเขา โอ้ยเจ้าอย่าเอาผู้เดียวเด้อเด้อกล้าน่ะให้ข่อยนำแหน่ว่าซั่นเอาไปถอน ถอนสองคน ผู้หญิงนำกันน่ะ
อืม จ้ะ
คนละข้างถอนกล้าน่ะนะ
อืม
ลกกล้า ป่าน่ะ
อืม อืม ก่อนอื่นสวัสดีค่ะ แม่ควงฟ้า
เอา ทายแล้วบ่สวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่ควงฟ้าเห็ ฝันดีแล้วบ่จ้ะแม่
ก็ฝันดีอยู่
ฝันเห็นอิหยังคะแม่
เมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานนี่ฝันว่า ไปถอนกล้า
อืม
อันไปถอนกล้ากับหมู่นั่นน่ะ โอ้ยเจ้าอย่าเอาผู้เดียวหลายให้ข่อยนำแหน่ว่าซั่นกล้าน่ะ
อืม
ไปถอนกล้าโดดกล้าโดดเขาโดดเอาแต่ต้นสูงๆเข่าแหม
อืม
ไปถอนกล้าถอนเข่าน่ะเอาแต่ต้นสูงๆจันจิราเบิ่งบ้านเฝ้าอีกแล้ว <laughs> นี่แหม
โอ้
เอาแต่อันต้นสูงๆน่ะ เขาโดดเอาแต่ต้นสูงๆ
เดี๋ยว เอา ฝันว่าจั่งใดเกาะค่ะแม่
ฝันว่าไปถอนกล้า
ถอนกล้า
เออ ถอนกล้าฮู้บ่กล้าแหม
ต้น ต้นข้าวนี่บ่
ต้นเข่าน่ะกล้าไปถอนกล้าน่ะ
อืม
ถ้าเจ้าไปถอนเอากล้าเจ้าของก็ไปถอนนำเขา โอ้ยเจ้าอย่าเอาผู้เดียวเด้อเด้อกล้าน่ะให้ข่อยนำแหน่ว่าซั่นเอาไปถอน ถอนสองคน ผู้หญิงนำกันน่ะ
อืม จ้ะ
คนละข้างถอนกล้าน่ะนะ
อืม
ลกกล้าน่ะลกกล้าคนละข้าง
จ้ะ
บัดนี้ <coughs> ลกกล้าน่ะเขาเอาแต่ต้นสูงๆต้นแต่ใบเขียวๆน่ะนะเจ้าของดอกใบแต่อันเจ้าของไปเอาต้นกุ้นๆน่ะแหม
อืม เอาแต่ต้นสั้น
กุ้นๆที่ เออ คืออันคือควายมันกินนะควายมันกินน่ะ
ๆอืม จ้ะ
ไปเอาแต่ต้นสั้นๆแต่ของน่ะมีแต่กีบใหญ่ๆพุ่นบ่ะ
อืม อืม
กล้าน่ะต้นกล้าต้นข้าวน่ะมีแต่อันต้นใหญ่ๆ
จ้ะ
แต่ของอันดึงเอานั่นสั้นก็สร้างมันว่าแต่มันต้นใหญ่ว่าซั่นว่าน่ะ
อืม
เอออันยังว่าฝันจั่งซั้นล่ะบัดนี้อันมื้อมื้อมีแต่ฝันได้อยู่ได้กินมีแต่ฝันได้ของ
ฝันดีตั่วนั้นแม่
เออซุนั้นก็ก็ฝันว่าก็ไปกับอันแอดมินจันจิรานั่นล่ะขี่รถไปรถก็รถโบราณเนาะ
จ้า
รถโบราณแล้วขี่ไป
อืม
ขี่ไปรถจันจิราแล้วว่าโอ๊ยเปียกเปียก <laughs> ขี่ไป จันจิราแล้วว่าเอ้าอันแม่ว่าซั่นขี่รถไปน่ะ
อืม
อันบ้านเขาก็งามงามมีแต่เหล็ก ประตูเหล็กอะนะ
จ้า
ขี่รถไปบัดกับจันจิราจันจิราเราบอกแม่ว่า ไปลักหมากไม้เขา ไปลักผลไม้เขาแหม
ไปลักเอาหมากไม้
แม่น ต้นไม้เขาน่ะรกรกแต่ว่าบัดยามเฮาไปเอาจันจิราบอกแม่ไปเอาน่ะหาหน่วยสิบ่มีก็บ่มีนะหาหน่วยก็บ่มีมีสองหน่วย
อืม
หรือเป็นจั่งใดอัน เอฟ ซี เอ้ยหมากไม้น่ะมีสองหน่วย
อืม
หรือสิอันศูนย์
หมากอิหยังแม่
หมากอีหยังบุมันมีสองหน่วย
อืม
มันดอกบ่แม่นหมากม่วงบ่แม่นหมากหยังเด้แต่ว่ามันหมากไม้
จ้า
หมากหน่วยน้อยๆคือหมากอันตะลิ้นปี่หรืออิหยังน่ะแหมแต่ว่ามันหัน
อื ม
มันหันหมากจั่งใดอะมันบ่มีในนี่นะ
ทวนไปเอาของเขาน่ะมีสองหน่วย
ไปดักของเขาแหมมีสองหน่วยที่แรกก็หาหน่วยบ่เห็นเด้
เออ
บาดนี้แนมไปแนมมาฮึมันมีสองหน่วยว่าซั่นบาดนี้แอมมินจันจิราว่าอันแม่ก็เลยว่าโอ้ยบ่เอาดอกมันสองหน่วยนึงเพิ่นว่าจันจิราว่าเอาโลดแม่หนูสิกินนำเพิ่นว่าลองไปเอาลองไปเอา
อืมบ่แม่นสิมีโชคบ่
นั่งรถไปสี่คนนั่งรถไปสี่คน
งวดนี้บ่แม่นเทิงแม่เทิงจันจิราสิมีโชคบ่
ก็จังว่าอันบัดนี้เอาเลขน่ะไปเสี่ยงเด้
จ้า
เอาเลขไปเสี่ยงสองเก้าเก้าสอง
อื
เอาเลขเก้าสองสองเก้าไปเสี่ยง
ม อืม
ก็เลยไปลักหมากไม้เขาซะเด้
อ
เอือได้สองหน่วยที่จริงเลยยังว่าสองหน่วย
ม เออแล้วเลขสิมาสองเก้าติแม่
มันสิมาสองเก้าหรือศูนย์สองคือเก้าแหม่
เอ้าสิมาตัวเก่าติ
มันสิมาตัวเก่าบ่หมากไม้สองหน่วยก็ยังว่า
อืม
แต่ว่าเอาเลขน่ะไปเสี่ยงเก้าสองสองเก้า
จ้า
หรือสิมาเก้าสองหรือสิมาศูนย์สอง
จั่งว่า
หมากไม้สองหน่วยไปลักของเขาแหม่
อืม
เออ
ใส่เพิ่มบ่แม่
ก็จังว่ามันสิลงข้างล่างบ่กับสี่ศูนย์น่ะข้างล่าง
อื ม จ้า
สี่ศูนย์มันสิข้างล่างเมื่อคืนก็มาย้ำอยู่ว่าเห็นสุอันเห็นน้ำน่ะน้ำสางคือน้ำสางนี่นะมันเป็นเบิ่งบักใหญ่มันเป็นศูนย์น่ะได้น่ะอันเพิ่นอันมันสิอยู่ข้างล่างได้ศูนย์น่ะศูนย์น่ะมันสิอยู่ข้างล่าง
อืม น้ำสร้างแม่นที่ว่าฝันอยู่เรือนเฒ่าพ่อนั่นบ่แม่
น้ำสางนี่ฝันใหม่ได้เป็นน้ำได้บัด
ฝันใหม่
ฝันใหม่เป็นน้ำแต่ว่ามันต้องติดศูนย์
โอ
เลขมัน้สิติดศูนย์
จ้า
แต่สิศูนย์หยังอ่ะนะ
ศูนย์หยังน่ะ เอ้า ลองจับใส่เบิ่ง
เฮ้ย
<laughs> ในอันนี้มันบ่มีน่ะ มันมีแต่น้ำท่วมว่าซั้นเดะนี่
แต่ว่ามันหันติดศูนย์ได้เด้บ่เฮาคิดว่าน้ำสางอะแหมมันเป็นมันเป็นคือสางนี่บัดนี้แต่ว่ามันหันน้ำบ่ได้เบิ่งเนี่ยน้ำหลายที่ว่าในในบ่อนั่นโอ้ยเขียวหลายอันมันใสหลายจนเขียวแหม
สร้างก็เป็นศูนย์ หนึ่งศูนย์ติแม่น้ำก็หนึ่งบ่
เอออย่ามันเป็นหนึ่งศูนย์ไปจังซั่นแหมข้างล่างเด้ข้างล่างเด้
เอ้า อื
ข้างล่าง
ม ล่าง
ล่าง
ล่างอย่างเดียวบ่แม่
ล่างอย่างเดียวคันบ่หนึ่งศูนย์กับศูนย์สองแม่ว่าล่างเลยล่างกับสี่ศูนย์นี่ แม่โดยยืนถิ่มขนมให้มันกินน่ะนะ
จ้า โอ
แต่ว่าข้างบนน่ะมันสิมีหนึ่งอันหนึ่งเก้ากับอันเก้าสองข้างบนน่ะ
้
แม่ว่าคงไปถอนกาเนาะ
จ้า
แม่ว่า
บนตัวใดก็แม่
อันเก้าสองกันนาดานาดาเด็กแม่ให้น่ะ
บนตัวนี้บ่
เก้าศูนย์หนึ่งอ่ะล่ะ
อืม
บานี้เซ็กศูนย์น่ะมันเป็นมันตีได้อย่างอย่างศูนย์น่ะมันเป็นสองก็ได้เป็นสามก็ได้จังซี่นะ
จ้า
แต่ว่าเฮาสิตีเอาศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแต่ว่ามันเป็นสองก็ได้น้ำศูนย์น่ะ มันอันน้ำศูนย์มันตีได้หลายอย่างแต่บาเด็กมันหันสิหลายตูแล้ว
บัดนี้
ฮะ
เก้าเก้าสองนี่แม่ว่าสิบนหรือสิล่าง
เก้าสองนี่อันมันสิลงล่างอยู่
อืม เก้าสองสิลงล่าง
แม่น
ล่างนี่เก้าสอง
เก้าสองกับหนึ่งเก้านี่มันสิลงล่าง
เอา
หนึ่งเก้ากับเก้าสองนี่มันสิลงล่าง
ค่ะ
เออ
สี่ศูนย์อันนี้เด้แม่ สี่ศูนย์สี่สอง
สี่ศูนย์มันก็สิมีอยู่จะว่าสิเป็นจังไดแม่ก็คิดบ่ออกอยู่นี่
อื
สี่ศูนย์ก็เอา
ม เอาบนหรือล่างแม่
โอ้ยคันสิว่าบนหาออกบนคันสิว่าล่างหาออกล่าง
อืม
ก็สิว่าจังไดบัดนี้
รวมบ่
เอารวมกันเน้นศูนย์
จ้าสองตัวนี้เน้นตัวใดจ้ะแม่
เน้นศูนย์หก
ศูนย์หกบนบ่
แม่น
เก้าศูนย์นำบ่แม่
เก้าศูนย์
อืม ตัวนี้นำบ่
แม่น
คืออั่นแม่
แต่ว่าสี่ศูนย์น่ะเอาลงล่างอีกซะล่างมันสิน้อยโตเด้น่ะ ในวงที่เขียนไว้นี่นะก็จังสิได้บอกว่าให้ย้ำตัวนี้อีกอะนะมื้ออื่นน่ะนะ
อืม จ้า อืม ค่ะแม่
เออ
ยังบ่ทันได้ว่าโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
ยังบ่ทันได้ว่าโค้งสุดท้าย
มื้ออื่นยามมื้อเช้านี่ให้มาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งบ่แม่
ให้มาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง
อืม
อืมแต่ว่าหามาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง
ค่ะ
เลขหนึ่งนี่มันต้องติดมาหรือมันสิเป็นศูนย์มันสิเป็นหนึ่งอีกบ่เก้าหนึ่งหนึ่งก็บ่รู้ได้ได้เนาะ
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่ง
อือนี่ยกให้เบิ่งนะจ้ะ
หนึ่ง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 เก้าจั่งซี้พ.ศ. เกิดเราอะนะแต่ว่าบ่อันนี้ล่ะเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
อ่า เอฟ ซี แคปไว้จดไว้เด้
แม่น่ะไปเสี่ยงเลข
อ
อันเก้าสองสองเก้านี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะไปเสี่ยงน่ะ
จ้า
ไปลักหมากไม้เขาสองหน่วย
<laughs>
ไอ้ว่า
ไปลักเอาหมากไม้เขาติแม่
เออ ไปลักผลไม้เขาสองหน่วย
<laughs>
ได้สองหน่วยหนึ่งก็ยังวะ
ยกขึ้นจักหน่อยนะแม่บ่เห็นเบอร์โทร
ได้สองหน่วยหนึ่ง
จ้า
ไปลักเอาอันหมากไม้เขาสองหน่วยแหม
อื
ได้สองหน่วย
ม
พันมาดีตลอดเด้
จ้า
<coughs> แต่ว่า
ก็คืออันนี้นั่นเลขในใบนี้ อันส่วนตัวเทิงๆนี่ คือบนล่างแม่นบ่แม่
บนล่างจ้า
แต่ว่าตัวคำว่าเน้นล่างนี่ก็คือเก้าสองกับหนึ่งเก้าเนาะ
เก้าสองกับหนึ่งเก้านี่ตัวเน้นนะนะเน้นเน้นแห้งที่สุดเพราะว่า
จ้า ตัวเน้นเน้น มั่นใจล่างว่าเถาไป
แม่นแม่ไปดึงลอตเตอรี่
โอ
ดึงลอตเต้อรี่นั่นฝันมาไปรับผลไม้อะนะไปได้หมากไม้เขามาสองหน่วย
จ้า ก็เลยว่าเก้าสอง
เออ ก็ได้ว่าเก้า
มันสิเป็นหกสองได้บ่แม่ หรือจั่งใดหรือเอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้เลย
อืมจ้า
เพราะว่าไปลักดอกไม้เขาหมากไม้เขามาสองหน่วยหรือสิจังไดก็ยังว่าอยู่คิดอยู่นี่หรือเขาเรียกมันเข้าแล้วบ่
<laughs> หรือสิเป็นตัวนี้บ่ย่า
หรือสิเป็นตัวนี้บ่ล่ะนะไปอั่นเอาผลไม้มาสองหน่วย
อืม จ้า
เบิ่งเด้อสองหน่วยตีเป็นหยังให้เบิ่งเอาบาดนี้ก็
อืม จ้า
มานอนรับผลไม้มาสองหน่วยแล้วก็มานั่งอยู่จังซี่ล่ะ คือจังอันนิมิตมาบอกว่ามานั่งกระซิบนะกระซิบหูยินเด้หูยินว่าดึงดึงดึงมาแต่ว่าดึงมาสามใบ
อืม
ไปดึงลอตเตอรี่มาสามใบ ไปหาเด็กอันเจ็ดเจ็ดหนึ่งเดี๋ยวมันบ่มี มันบ่มีเจ็ดอันมันบ่มีหนึ่งหนึ่งเจ็ดไปหาลอตเตอรี่นะหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันบ่มีบ้านเจ้าของน่ะไปดึงมาเก้าสองสองเก้าบ้านไปไปหาเอาหนึ่งหนึ่งเจ็ดน่ะมันบ่มี
อืม
อันผู้ขายเลยว่า เอาแม่ มันมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
แม่มันมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเอาบ่
จ้า
แม่ก็เลยว่า เอา ไปว่าเอามาสามใบ ใบอันเจ็ดหนึ่งหนึ่งกับเก้าสองสองเก้า
จ้า
เอามาไว้ใต้หมอน ไปลักหมากไม้เขามาสองหน่วย
อืม
บาดนี้มานั่งสิล่ะ ตื่นขึ้นมามานั่งยามมื้อเช้ามานั่งอยู่แค่นี่ล่ะ
จ้า
เขาโลดมากระซิบว่าสิถูกอยู่เด้อว่าซั่นว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ
ถูกตัวไห้นว่าซั่นสิแม่นหรือบ่แม่นก็จังเว้าให้ เอฟ ซี ฟังอะนะ
จ้า
สิถูกตัวไหนว่าซั่นแม่ว่าในในจิตแม่น่ะเว้ากับเขาว่าสิได้ตัวไหนเขานั่นว่าเขาแล้วล่ะ แต่ว่าหันได้รางวัลที่สองไหนว่าซั่น
อืม
ที่สองมันตัวไหนล่ะบาดนี้แม่ก็คิดอยู่บ้านเขาบอกว่าสิบสองน่ะมันตัวไหนล่ะเหรอรางวัลที่สองน่ะ มันเป็นอันรางวัลที่สองมันเข้าได้เด้เพิ่นว่า เข้าตัวใดล่ะ ว่าว่าให้แม่น่ะว่าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อืมโตแม่ไปดึงมาตัวล่ะ
แม่นเจ็ดหนึ่งหนึ่งว่าซั่นนี่จังว่าสิเบิ่งสิมีปาฏิหาริย์บ่น่ะนะ
อ๋อ จ้าเพิ่นว่าสิได้รางวัลที่สอง
แม่นสิได้รางวัลที่สองอยู่เดะเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
อื
สิมาตั๋วแม่หรือสิมาจั่งใดเพราะว่าอันนี้เราก็เว้าให้กันฟังเนาะ
ม จ้า
ก็ดีใจฮ่อมๆหยังว่า
<laughs> งวดนี้ดีใจไว้ทาแล้วมันบ่แม่
<laughs> ดีใจไปท่าแล้ว
โอ
นั่นน่ะปลิวไป้แล้วพู้น
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ควงฟ้าเนาะค่ะ
ดีแตกเด้อ
แนวทางแม่ควงฟ้างวดนี้เนาะค่ะ ฝันดีแล้วก็เห็นงู งูเขียวใหญ่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งคลิปงูนำแม่ควงฟ้านำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ แนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ ชอบค่อยตามบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะงวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆนำกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะพาไปเบิ่งคลิปกับแม่ควงฟ้าเนาะค่ะ ที่งูเข้ามาเลื้อยตามก้นแม่ควงฟ้าเนาะค่ะเนาะใช้แม่หัวงู
นี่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 เห็นบ่มันเดเขียวๆนี่หัวงูนี่
โอ้
นี่นี่นี่
จ้าเห็นอยู่โอ้สีไหมเนาะแม่สีไหม
เห็นบ่ นี่นี่นี่หัวงูนี่อยู่ปลายเสานี่นี่นี่
จ้างูตัวนี้บ่แม่ งูเขียวตัวนี้บ่
แม่น
แล่นนำก้นแม่
แล่นนำก้นทั้งงูทั้งนก
อื
นกก็เต็มหลังคาอยู่หมู่บ้าน
ม
นี่
แสดงว่าเพิ่นมาย้ำแล้วล่ะว่าแม่สิมีโชคเนาะเพิ่นบอกว่าสิได้รางวัลที่เท่าใดก็แม่
อืม ที่สองว่าซั่นดิ
โอ
สิถือก็เด้อรางวัล้ที่สองเพิ่นว่าเท่าใด
จ้า เออ
มาแล้ว
รางวัลที่สองสิได้จักแสนเนาะแม่เนาะ
จักจะมันได้เท่าใดบุรางวัลที่สองน่ะถ้าเบิ่งสิแม่นบ่นะ
อืม เดี๋ยวมารอลุ้นเบิ่งเนาะแม่เนาะมื้ออื่นก็มื้อออกแล้ว
มื้ออื่นก็มื้อออกแต่ว่าอั่นบ่จังว่าสิเป็นจั่งใด
เดี๋ยวมา จ้า
ก็ยังว่างูก็ได้นกก็ได้เต็มหลังคาอยู่ก็ยังว่า
<laughs>
อั่นให้ลูกสาวอั่นเบิ่งน่ะ
ค่ะ
นี่เด้หัวงู
มื้อนี้ก็ขอบคุณแม่ควงฟ้าเด้อค่ะจ้าเห็นแล้วเนาะขอบคุณแม่ควงฟ้าสำหรับแนวทางงวดนี้เนาะค่ะแม่
เออ เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อเลขออกมาตามใหม่เนาะแม่เนาะ
มาตามใหม่มื้ออื่นมาตามใหม่
โค้งสุดท้ายมื้ออื่นนี่เลย
แม่น
ให้มื้อออกคือสิเอาตัวเด็ดๆให้แม่นบ่ค่ะ
ตัวเด็ดๆมื้ออื่นเบิ่ง
จ้าจ้าแม่
แต่ว่าเงิดหลายหมู่บ้านนี่ไล่งูเบิดมื้
ค่ะมื้อนี้
อย่างนำเจ้าของอีกได้งูน่ะ
ขอบคุณแม่หลาย ๆ เด้อจ้ามื้อนี้
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ